بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านครับ ทุกคนนั้นนะครับ เกิดมาในดุนยา ก็เพื่อที่จะกลับไปสู่สวรรค์ยันนะที่เคยจากมา และการที่จะได้ไปสู่สวรรค์จันนะ เหตุที่หนึ่งนั้นก็คือการที่ ไม่ต้องไปตกนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าไม่เข้านรกแน่นอนก็จะได้ไปสู่สวรรค์ ที่เราจะทำยังไงกันนะครับ มีวิธีอะไรไหมอย่างไร ที่จะทำให้เรานั้น ไม่ได้ตกนรกของอัลลอฮฺซึ่งนรกนั้นมันมี ความร้อนแรงมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟของมันความร้อนของมันที่ร้อนถึง หกสิบเจ็ดสิบ เท่านะครับ แล้วก็ ในนรกนั้นก็มีต้นไม้อัซซักกุมนะครับมีต้นไม้หนาม ซึ่งที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยเจ็บปวด อย่างมากมายซึ่งคนที่อยู่ในนรกนั้นก็ต้อง กินนะครับ พี่น้องที่รักพอพูดอย่างนี้นะครับ เราก็จะรู้สึกเฉยๆเพราะเรายังไม่เคยนะครับยังไม่เคยพบประสบในการที่จะเข้านรก บางครั้งเราก็ต้องทดสอบทดลองเอาหมายความว่าต้อง เปรียบเทียบเอาเช่นมีกองไฟกองใหญ่นะครับกำลังลุกไหม้อยู่ เราก็ลองเข้าไปใกล้ๆนะครับ ดูซิว่าเราสามารถจะเข้าใกล้ได้เท่าไหร่ แล้วจะยืนอยู่ตรงนั้นกี่นาที นะจะทนไหวไหมหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาที ถ้าเราทนไม่ไหววิ่งรีบวิ่งออกมาเนี่ย มันแสบหน้าแสบตาไปหมด เราก็ต้องนึกเลยเลยว่าจงคิดเลยจงมั่นใจเลยว่านรกมันร้อนแรงกว่านี้ร้อยเท่าพันทวีคูณ แล้วเราจะสามารถที่จะอดทนกับ การถูกทรมานในนรกได้หรือไม่ แต่ถ้าไม่ได้มันมีวิธีอะไร นะครับที่จะทำให้เรานั้นได้พ้นจากไฟนรก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้บอกวิธีไว้อย่างหนึ่งก็คือ มันศ็อลลา มันศ็อลลา ลิลละใครถือใครทำการละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ อัรบะอีนะเยามันสี่สิบวัน ฟีญะมาอะตินในละหมาดญะมาอะห์ นะครับ ตุดริกุตตักบีเราะตุลอูลาโดยที่ทันตักเบรแรกก็หมายความว่าเวลาอิหม่ามตักเบรอัลลอฮุอักบัรเราก็ตักเบรตามเลยอัลลอฮุอักบัร ถ้าใครสามารถละหมาดสี่สิบวันนะครับห้าเวลาเนี่ยสี่สิบวันนะครับไม่ใช่เวลาเดียว สี่สิบวันห้าเวลานะครับแล้วก็ตักเบรคือไปไวไปก่อนนะครับพออิหม่ามตักเบรปุ๊บก็ตักเบรตามได้เลย กาตาบะละฮูบารออาตานิ จะถูกบันทึก ว่าเขานั้นพ้นจากสองสองสิ่งสองประการ ประการที่หนึ่งบารออะตุนมินันนารพ้นจากไฟนรกอันนี้สำคัญ ถ้าเราทำได้อย่างนี้เราละหมาดห้าเวลาสี่สิบวัน นะครับได้ ทันตักบีรอตุนอูลาอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะบันทึกว่าเรานั้น พ้นจากการเป็นชาวนรก วะบารออะตุนมินันนิฟากและพ้นจากการเป็นนิฟากก็คือเป็นพวกหน้าวายหนังหลอกนะครับ ซึ่งคนที่ หน้าวายหลังหลอกนะครับพวกมุนาฟิก ฟีดัรกิลอัสฟันมินันนาจะอยู่ชั้นที่ต่ำสุด นะครับสรุปว่าใครทำได้อย่างนี้นี่พ้นสองอย่างที่ดีเลยหนึ่ง นะครับพ้นการตกนรกสองการพ้น จากการเป็นมุนาฟิก และแน่นอนเหลือเกินนะครับเราก็ไม่ต้องไปทรมานในขุมนรกนั้น นะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนพ้นจากไฟนรกกันทุกคนด้วยเถิดวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์